เลิกค่ะ เก้า ปีค่ะที่คบกัน หนูอาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใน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 ช่วงเวลาที่คบกันมันอาจจะหลายครั้ง
ปิดฉากรักกับมั้นท์แฟนหนุ่ม หลังคบหาดูใจกันมานานถึง เก้า ปี สำหรับฟลุ๊ค กะล่อน อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง โดยฟลุ๊คยอมรับว่าเป็นเพราะตนเองที่ไม่น่ารัก ทำให้สุดท้ายแล้วความรักต้องจบลงแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวหวังว่าอีกฝ่ายจะใจอ่อน return กลับมารักกัน พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สาม ไปฟังฟลุ๊คกันค่ะ
ก็มันเป็นปัญหาที่หนูหนูหนูก็เล่าไปแล้วอะค่ะว่าเป็นปัญหาแบบส่วนตัวมากๆแต่ว่าก็พยายามเล่าได้มากที่สุดแล้วก็ก็เป็นเป็นตามนั้น
แฟนๆหลายคนก็แอบใจหายเหมือนกันเพราะมันก็เป็น
เออ
หลาย
เก้าปีที่ยาวนานเหมือนกันเลย
ค่ะ
กี่ปีนะลูก
เก้า ปีค่ะที่คบกัน
ฟลุ๊คพี่ขออนุญาตถามแต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีปัญหาที่เราแบบเป็นเพราะว่ามันไปอยู่ต่างประเทศหรือเปล่ามันก็
จริงๆปัญหา
ไม่ไม่
เลยทำให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะอันนั้นเขากลับไปหาครอบครัวค่ะไม่ไม่มีปัญหาเลย
จริงๆปัญหาหลักที่ทำให้แบบไปต่อกันไม่ได้คืออะไรอะคะ
คือมันเป็นปัญหาที่แบบ คือหนูก็ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่รู้สึกว่าเราต้องต้องอยากจะบอกใครให้ทุกคนรู้ขนาดนั้นคือแค่ว่าเหมือนหนูกับมั้นท์เราเราคุยกันลงตัวแล้วก็เข้าใจกันแล้วแบบไม่ไม่อยากให้หาว่าเป็นเพราะใครหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว หนูหนูกับมั้นท์แบบว่าเราเราตกลงกันแบบเข้าใจแล้วก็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 จบ
อันนี้มันมันมันใช้คำว่าเลิกหรือว่าแค่ลด
เลิกค่ะ
เลิกเลย
สาเหตุที่ฟลุ๊คบอกว่าเป็นความผิดของตัวเอง
ตัวเอง
มันคืออะไรคะ
ก็ <chuckles>
อ่ะง่ายๆหลายๆคนก็ตีความไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของมือที่สาม
คือ จริงๆไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบที่แบบว่าหนูอาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยใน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 ช่วงเวลาที่คบกันมันอาจจะหลายครั้งแล้วรู้สึกว่า เป็นเป็นเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะแบบไม่อยากเจอไม่เจอเหตุการณ์เดิมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะแบบแบบถอยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเดินมาบอก
เราเราเราคุยกันค่ะเราเราคุยกันแล้วเราก็หนูก็ง้อประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆถึงจะแบบกล้าที่จะออกมาบอกกับทุกคนเพราะว่าไม่กล้าบอกไปตอนแรกเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราให้เวลาที่แบบว่าเราคุยกันพอสมควรแล้วแล้วก็ถามย้ำถึงสถานะที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าได้ประมาณนี้ก็เราก็บอกกับให้เพื่อนๆทุกคนฟัง
อย่างในในที่เราพูดแสดงว่ามันก็ยังพอจะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้ไหมคะเพราะเราก็บอกว่าแล้วแต่ว่าเขาจะให้โอกาสเรามากน้อย
แล้วเพื่อน
ใช่ค่ะใช่อันนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเขาเลยเพราะว่าหนูอะรอรอรอคือก็รอเสมอแล้วก็บอกเขาตลอดว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงก็ตามหันกลับมาก็ยังเจอหนูอยู่ตรงนี้เสมออะค่ะ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ยัง
ยังเป็นพยังทำงานด้วยกันอยู่ค่ะ
ยัง อ๋อ ยังเจอกันอยู่
แสดง แสดงว่าหลัง
ก็เจอบ้าง
แสดงว่าหลังจากนี้เราจะปิดใจเรื่องของความรักไปเลยไหมคะ
คือคือต้องบอกก่อนหนูอะมีแฟนคนแรกก็คือคนเดียวเลยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยแบบว่าอุ๊ยจะจีบกันคืออะไร
เออ
puppy love อะไรหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีแล้วหนูทำไม่เป็นไม่รู้ว่าการที่เราโสดตอนนี้เราพูด <chuckles> เราเราต้องทำไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเราเราทำไม่เป็นก็ณตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีใครหรือว่าอะไรเลยค่ะก็ก็ยังอยู่ทำงานไปเรื่อยๆ
แล้วสภาพจิตใจของเราตอนนี้ถือว่ามันโอเคไหม
ดี ดี ดีค่ะ เพราะว่าอยู่ อยู่กับพี่ ๆ ทุกคนไม่ ไม่มีเวลาได้เศร้าหรืออะไรเลย เพราะว่าทุกคนตลก มาก หนูก็เลยแบบไม่ ไม่ค่อยมีเวลาได้
มันไม่มันไม่มีฝ่ายไหน hurt เลยเหรอลูก
ร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยน้ำ
เออ
มันมันมันมีอยู่แล้วค่ะแต่หนูว่าน่าจะเป็นเวลาส่วนตัวแบบมาก
ตรงน้ำตา
ๆ ที่แบบไม่ได้แบบให้ทุกคนได้เห็นอะไร เพราะว่าช่วงที่เราคุยกันส่วนใหญ่เราจะพิมพ์คุยกัน เราไม่ค่อยได้คุยกันต่อหน้า อะไรอย่างเงี้ย ช่วง ช่วงตอนที่เกิดปัญหานะคะ เมื่อมิถุนา ก็ ก็พิมพ์คุยแล้วก็ทุกคน ท หนูว่าทั้ง สอง คนเศร้าค่ะ เพราะว่า
ได้
เพราะในช่วงเวลาที่เราคบกัน หนูว่าเรา สอง คนรักกันมากที่คนคนหนึ่งจะรักกันได้ อะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้เช็คอาการมันไหมว่าเขาเป็นหนักแค่ไหน
คือถ้าพูดตรง ๆ เขา เขาหนักมาก ๆ อยู่แล้วค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เลยเขา เขาไม่ได้อยู่ใน Social ตลอดเหมือนหนู เพราะฉะนั้นน่ะความเข้มแข็งใน ใน ใน Social เขาอ่อนแอมาก ๆ เพราะฉะนั้นน่ะยิ่งตอนเนี้ยปัญหาคนแบบไป ไปถามหาใครผิดใครถูก ไป ไปว่าเขา อะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าเขาหนัก หนักมาก ๆ หนักกว่าหนูเยอะมากค่ะ
โฟกมันไม่เกี่ยวกับที่มันกำลังจะเดบิวต์เป็นศิลปิน
ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลย
เออ
ได้แต่
ใจหายไหมครับ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบมาตั้งเก้าปีอะไรอย่าง
เราอยู่เออ
ค่ะอยู่
เงี้ยแต่สุดท้ายไม่มีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ ก็ ก็ตอนแรกตกใจมาก ๆ เพราะหนู หนูต้องบอกหนู หนูเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ จริง ๆ เหมือนคนมั่นใจในตัวเอง แต่จริง ๆ แบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย เพราะฉะนั้นน่ะ ก็พี่มี คือพี่ ๆ ทุกคนก็ให้กำลังใจค่ะ แล้วหนูก็เชื่อว่าสุดท้ายทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่ดี
มันรู้สึกเคว้งไหมคะพอวันนี้ที่ไม่มีเขาแล้ว
มาก ๆ ค่ะ เพราะหนูอยู่บ้านเดียวกันเลย ไม่ ไม่เคยห่างกันเลย เก้า ปี อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็รู้สึกแปลก ๆ นิดหน่อย
อาแสดงว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่
คือทุกวันนี้ก็มีเจอผ่าน ๆ บ้าง เพราะว่ายัง ยังอาศัยอยู่ใน ในบ้านเดียวกัน แต่ว่าเขาก็อาจจะไปนอนบ้านน้องเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีเจอผ่าน ๆ บ้าง แต่แบบไม่ได้เจอแบบจัง ๆ แล้วก็ไม่ได้คุยค่ะ
อย่างนี้ในเรื่องของการใน
แล้วมี
part ของธุรกิจหรือว่าบริษัทที่เราทำด้วยกันล่ะคะมันจะมีปัญหา
เออ
มี มีคนกลางค่ะ มี มีคนกลางประสานงานให้ อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ล่าสุดได้เจอกันหรือยัง
โอกาส
เจอ สอง วันที่แล้วค่ะ เจอผ่าน ๆ เห็น เห็นเขานั่งกินข้าวอยู่
มีแอบส่องมีแอบเป็นห่วงมีแบบ
อ๋อ ส่องทุกวัน <chuckles> อยากรู้ว่าเขาลงอะไร
เออ
ดู ๆ ๆ ๆ ตลอดค่ะ
เราความหวัง
พอไปเข้าไปดูแล้วใจเรามันมันหวิวไหมมันแบบ
<chuckles> ก็เหมือนจริง ๆ หนูว่าในช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันทุก พาร์ต เลยค่ะ แบบไม่ว่าจะสถานที่ไหนที่ไปก็ตาม ก็จะ จะ มันก็จะมีภาพหรือแบบลอยมาตลอดว่าแบบเราทำด้วยกัน เพราะว่าทั้ง เก้า ปีเราทำด้วยกันมาเกือบทุกอย่างทั้งชีวิตแล้วอะ แม้ว่าโทรศัพท์ที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาเมื่อปีที่แล้วหรือ สอง ปี มันยังเป็นเขาอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ย หนูว่ามันก็อาจต้องให้เวลามาก ๆ เลย
จริงๆเรารอไหมรอว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม
รอค่ะ รอ
โอ้ย
<chuckles> รอเพราะว่า
รอเลย
คือรู้สึกว่าหนูก็ไม่ ไม่รู้สึก อย่างที่บอกว่าเริ่มต้นกับใครใหม่ไม่รู้ว่าทำยังไง ทำไม่เป็น ณ ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูยังทำไม่เป็น แล้วก็ ณ ตอนนี้ก็คือเป็นห่วงเขามาก ๆ เพราะว่าเหมือนเขาก็ต้องเริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาเรา เรา เราคอยซัปพอร์ตเขา เราดูแลเขาตลอด อย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นห่วงเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อะไรเงี้ย
อย่างนี้เรียกว่า move on เป็นวงกลมได้ไหม
ค่ะ
คือจริง ๆ ก็คือต้อง ต้อง move on แล้วแหละค่ะ แต่ว่าถามว่ารอไหม ก็ถ้ามีโอกาส หมายถึงว่า ณ ณ อนาคตหนูไม่ได้มีใคร แล้วเขาไม่ได้มีใคร ก็ถ้าเขาอยาก อยากกลับมา เรา เรามาคุยกันใหม่อะไร หนูไม่มีปัญหาเลย
เฮ้ย
จริงๆเราเราคิดว่าอะไรที่จะสามารถทำให้เราสองคนกลับมาเป็นแฟนกันได้ใช่
ไปกันอีกได้
หนูว่าเป็นเรื่องของเวลาค่ะ แล้วก็สุด สุดท้ายแล้วหนูว่าเรา เรา สอง คนรู้จักกันมาก ๆ แบบทุกอย่างเลย แทบจะไม่มีอะไรที่ไม่รู้ซึ่งกันและกัน ณ ณ อนาคตสุดท้ายแล้ว ถ้าแบบมัน มันได้ ด โอกาสได้คุย หรือแบบอะไรอีกรอบหนึ่ง หนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะคะ หนูก็อยากให้มันเป็นแบบอย่างนั้น
ถ้ามีคนมาจีบนี่คือ
ด้วยความที่เขาบอกว่าปัญหามันเกิดจากตัวเอง ถ้าเกิดเขาให้โอกาสเรา เรามีโอกาสไหมว่ามันจะเปลี่ยนแปลง ปัญหาตรงนั้นได้
คือคือปัญหาเนี้ยมัน มัน หนูต้องบอกหนูไม่น่ารักกับเขาหลาย หลาย หลายรอบมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาให้โอกาสหนูมาหลายครั้งมาก หนู หนูเข้าใจทุกครั้งเลยที่แบบมันเกิดปัญหาจนกระทั่งรอบนี้เขาแบบ แบบไม่เอาแล้วจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราได้มีการปรับปรับตัวไหม
ปรับ ปรับมาแล้วหลาย ๆ ครั้งค่ะ ก็ ก็หนูก็ยังไม่น่ารักอยู่ดี
ในตอนนี้มันมีการปรับปรับเพิ่มอะไรหรือเปล่าในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็คง หนู หนูทำงานเยอะมากค่ะ แบบตื่นมาเราก็ต้องคุยกับโรงงาน หนูทำแบรนด์ ทำหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นหนูแทบไม่มีเวลาได้คิดเรื่องอื่นเลย ก็ ก็ดีใจที่ยังมีอะไรให้ทำ ไม่งั้นคงเป็นบ้าแน่ ๆ
แต่ก็มีอีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่าก็พยายามปรับมาเยอะแล้วเหมือนกันกับความรักครั้งนี้
คือถ้าบอกกับ กับ กับความรักอะค่ะ เรา สอง คนน่ะปรับเข้าหากันแบบถูกต้องทุกอย่างเลย แต่แค่ไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ย หนูก็แบบอาจจะเหลวไหล บ้าง อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น มันเป็นหลายครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเจอปัญหาอย่างงี้เดิม ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็เขาคงรู้สึกว่าทำไมเขาต้องมาเจอปัญหานี้เดิม ๆ ก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ดีกว่า
เป็นกำลังใจ
แล้วปัญหานี้เราจะสามารถปรับให้เขาได้ไหมในอนาคต เราคิดว่าเราทำได้ไหม
คือจริง ๆ หนู หนู หนูก็บอกเขาว่าจริง ๆ ปีเนี้ยเป็นปีที่แบบหนูตั้งใจทำงานมาก ๆ ตั้งใจแบบอยากจะแบบ เหมือนเรา เรามีความฝันหลายอย่างกันที่อยากจะไปเที่ยวอะไร หนูก็ตั้งใจว่าปีเนี้ยตั้งใจทำงานเยอะ ๆ ขายของเยอะ ๆ เพื่อที่แบบเราจะได้ทำอะไรด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบมันก็แอบช้าไปหน่อย
เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตลอดการให้สัมภาษณ์ฟลุ๊คยังคงมีความเศร้า เสียใจและใจหายกับเรื่องที่เกิดขึ้น แอดเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คไม่ว่าสุดท้ายแล้วจะได้กลับมา return กันหรือไม่ ก็ขอให้หัวใจกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะ